สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealthy Rich Channel นะคะ คลิปนี้เล็กจะมาพูดถึงการเลี้ยงแหนแดงในเขาเรียกว่าบ่อบนบกหรือกระชังบกแล้วแต่คนจะเรียกนะคะ ก็คือจะมาเล่าให้ฟังว่าการเลี้ยงแหนแดง คือถ้าใจเรารักนะคะ เราจะไม่คิดว่ามันยากเลยค่ะ จริงๆแล้วการเลี้ยงแหนแดงจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากแต่ทุกครั้งที่เราเจอปัญหา อุปสรรคต่างๆ มันคือตัวขับเคลื่อนให้เราไปต่อ ถ้าคนที่ท้อก็คือหยุดเลยนะคะ การเลี้ยงแหนแดงเราจะอิงกับการเลี้ยงแบบธรรมชาติของเล็กนะคะ เลี้ยงแบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือเราจะสังเกตแหนแดงที่เราเอามาเลี้ยงแรกๆเลยนะคะ ก็คือเล็กเอาใส่บ่อปลา แล้วก็มันจะมีขี้ของปลาที่เป็นปุ๋ยให้แหนแดงนะคะ และเลี้ยงในอ่างบัว ก็คือมาสังเกตดูแล้วเออมันสวยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเยอะนะคะท่านผู้ชมและการป้องกันศัตรูพืชของเล็กคือใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ คือถ้าใครแบบ เลี้ยงแล้วแบบเออซีเรียสแล้วไม่ได้รักแหนแดงจริงๆอ่ะจะรู้สึกว่ายุ่งยากแต่สำหรับเล็กแล้วยิ่งทำยิ่งสนุกนะคะ แต่หัวใจของเล็กคือเลี้ยงแบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมต้องคิดแบบนั้นเพราะว่าการเลี้ยงแหนแดงของเล็กก็คือมีสัตว์เลี้ยงเนี่ยค่ะอยู่ข้างๆเนาะคือเราจะไม่ใช้แบบยาไล่แมลงหรือฮอร์โมนฉีดที่เป็นเคมีนะคะ แล้วก็แหนแดงของเราเอาไปให้ไก่กินค่ะ ก็คือเราเลี้ยงไก่ไข่นะคะ เราให้อาหารสัตว์เพราะว่าไข่นั้นเราก็นำไปบริโภคนะคะ มันจะได้ปลอดภัย พวกกุ้งหอยปูปลานะคะสำคัญมากเลยแหนแดงของเราจะต้องเป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคลิปนี้นะคะ เล็กจะพาไปดูวิธีการเลี้ยงแหนแดงของเล็กนะคะ ปล่อยแหนแดงแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะคะสำหรับมือใหม่นะ ถ้าใครที่เป็นแล้วก็มาแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพาไปดูแหนแดงพันธุ์พื้นบ้านด้วย พาไปรู้จักนะคะ แล้วก็การเอาแหนแดงไปใส่ข้าวสวยจริงๆค่ะ สุดยอดมากๆเลยสำหรับแหนแดงนะคะ มีประโยชน์มากอยากชักชวนให้มาเลี้ยงนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลย
ค่ะทีนี้เล็กจะพามารู้จักกับแหนแดงที่มีอยู่ในประเทศไทยนะคะ มีอยู่สองสายพันธุ์ อันนี้คืออาซอลล่าพินนาต้านะคะ คือเป็นแหนแดงพื้นบ้านค่ะ ก็จะแบบว่าขยายช้านะคะ แล้วก็ไม่ขึ้นชั้นเนี่ย เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ จะเล็กๆแบบนี้นะ และอีกนี่ค่ะ พันธุ์นี้คืออาซอลล่าไมโครฟิล่าค่ะ เป็นแหนแดงที่กรมวิชาการเกษตรนำเข้ามาคัดพันธุ์นะคะ เพราะว่าขยายไว สามถึงสี่ เท่าและมีความหนานะคะ นี่คือการปล่อยลงใหม่นะคะ เราจะตีให้แตกหรือให้จับเป็นกลุ่มก็ได้ค่ะท่านผู้ชมนี่คืออะซอลล่าไมโครฟิล่าค่ะ จะขึ้นชั้นแบบนี้นะคะ ก็คือจะใช้เลี้ยง นี่เลี้ยงอาหารสัตว์แล้วเล็กพามาดูค่ะ นี่คือข้าวนะคะ การเลี้ยงแหนแดงในข้าวก่อนหน้านี้คือน้ำแห้งลงไปแล้ว เราก็เลี้ยงลงไปนะคะ แล้วก็แหนแดงก็กลายเป็นปุ๋ยข้าวกอใหญ่มากค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ฝนก็ตกลงมาก็ปล่อยแหนแดงลงไปเลยนะคะ นี่จะช่วยตรึงไนโตรเจนนะ แล้วก็เป็นปุ๋ยเป็นอาหารให้แก่ข้าวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ต่อไปมาดูวิธีการเลี้ยงแหนแดงในบ่อบกกันนะคะ
คลิปนี้เล็กจะมาแนะนำวิธีการเลี้ยงแหนแดงนะคะ บนบ่อบกนะ เล็กเรียกว่าบ่อบกนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ขุดนะคะ ก็คือเราใช้พลาสติกแล้วก็ขอบบ่อเราใช้ไม้ดามนะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้ลวดในการมัดไว้นะคะ แต่ว่าก็ทำให้แน่นหนานะ นี่ค่ะ เอาไม้ท่อนใหญ่ๆนะคะ หนาๆมากั้นขอบไว้ป้องกันน้ำรั่วไหลออกนะคะ ก็เปิดน้ำลงไปนะคะ ส่วนด้านบนก็คือมุงสแลนนะคะท่านผู้ชม ปกติแล้วจะใส่สแลนสองรอบทีนี้เราก็เอาออกนะคะ เอาออกให้เหลือแค่ชั้นเดียวนะคะ ก็คือแหนแดงต้องการที่จะมีแดดนะคะ ต้องการแดด ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงบ่ายแล้วก็คือพระอาทิตย์คล้อยไปทางทิศตะวันตกแล้วนะคะทีนี้ปุ๋ยที่เราใส่หนึ่งก็คือปุ๋ยมูลไก่นะคะ ขนาดของบ่อคือกว้าง สองเมตรครึ่งนะคะ โดยประมาณแล้วก็ยาว สามเมตรครึ่งนะคะ ไม่ถึงสี่เมตรดี ปุ๋ยที่เล็กใช้ก็คือเป็นปุ๋ยมูลไก่นะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ปุ๋ยมูลไก่ อันนี้ไม่ผสมแกลบเลย เป็นปุ๋ยมูลไก่ล้วนๆนะคะ อ่าให้ดูชัดๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปขนาดบ่อที่บอกนะคะ ใส่ลงไปสามถ้วย นี้นะคะ สามถ้วยใส่ลงไปแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือใส่ปุ๋ยมูลค้างคาวลงไปหนึ่งถ้วยที่เห็นเมื่อกี้นะคะ หนึ่งถ้วยพลาสติก แล้วก็ใช้ไม้กวนค่ะ นี่กวนให้รอบเลยนะคะ เกลี่ยให้รอบก็ใส่โรยๆลงไป จากนั้นนะคะเราก็จะปล่อยแหนแดงลงไปจ้า เดี๋ยวไปดูกัน ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นแหนแดงที่เราเลี้ยงในกะละมังอ่างบัวนะคะ อ่างบัวเก่านะ นี่ค่ะ เราก็จะมาเก็บแหนแดง นี่ค่ะ เอาไปใส่ในอ่างนะคะ ก็จะเป็นชั้นๆเหมือนตีนตุ๊กแกนะคะท่านผู้ชม แหนแดงที่เล็กเลี้ยงเนี่ย อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ได้ใส่พวกฉีดฮอร์โมนอะไรที่เป็นอ่าเคมีนะคะ สิ่งที่เล็กใช้ฉีดนะคะ ก็คือจะเป็นที่ใส่ฟอกกี้ฉีดนะคะ ก็คือปุ๋ยเบิกบาน หัวอาหารเสริมพืชเบิกบาน คือเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็น้ำหมักมูลค้างคาว และจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ท่านผู้ชม ที่เราใส่เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปปล่อยกัน นี่ค่ะ
เราก็ปล่อยลงไปเลยนะคะ ให้กระจายออกแบบนี้เลยนะคะ นี่มันจะอยู่ใต้ ร่มไผ่นะคะ ก็จะมีใบไผ่นิดนึง
ค่ะ ถ้าใครที่เริ่มต้นใหม่ๆนะคะ สามารถเลี้ยงในกล่องโฟมเก่าๆได้นะคะ อย่าเพิ่งทิ้งนะ ลองเติมน้ำลงไป ถ้าไม่รั่วก็คือไม่ต้องใช้พลาสติกคลุมนะคะ เลี้ยงในกล่องโฟมก็สวยได้เหมือนกันจ้า นี่ค่ะ การเลี้ยงแหนแดงนะคะ ต้องให้ระยะเวลาเขาในการขึ้นชั้นนะคะ คือการขยายตัวแล้วก็ขึ้นชั้นค่ะ ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน แต่ถ้าหากเรารีบเก็บเกินไปนะคะ ก็จะไม่ได้ชั้นเยอะ ต้องทิ้งระยะเวลาไว้นะคะ จะได้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ การเลี้ยงแหนแดงก็ ใจเย็นๆด้วยนะคะ จะได้สวยๆแบบนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวไปดูที่เล็กปล่อยเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมเล็กก็ได้ปล่อยแหนแดงลงไปแล้วนะคะ ไม่ถึงกิโลนะคะ ไม่ถึงกิโลเนาะปล่อยลงไปแบบนี้เลยในบ่อนะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวมันจะขยายนะ ปล่อยวันนี้นะคะ ปล่อยวันนี้ กี่วันขยายเดี๋ยวเล็กมาอัปเดตให้ดูนะคะสำหรับแหนแดง Azolla Microphylla จ้า
ค่ะ พอเราปล่อยลงอย่างนี้นะคะ รอให้แหนแดงขยายจนเต็มระยะเวลา หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วเราก็มาฉีดปุ๋ยต่างๆบำรุงอีกทีค่ะ
ถ้าตรงไหนที่รากหงายขึ้นนะคะ ก็ใช้มือหรือไม้ตบลงนะคะ มันจะได้ไม่เป็นสีแดงๆหรือไม่ไหม้นะคะ ก็จะได้เขียวแล้วก็ขยายไปไวๆจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ